พามาดู Tiger D4D นะฮะคันนี้มาด้วยอาการไฟขึ้นหน้าจอไฟไม่ชาร์จนะครับเราทำการต่ออุปกรณ์นะฮะ อันนี้ใช้ Autel นะฮะ อันนี้ก็ Autel เหมือนกัน ทำการเชื่อมต่อทดสอบระบบนะครับ มาดูครับแบตเตอรี่นะฮะดูแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เขียวนะฮะ State of Health ยังอยู่ เก้าสิบหก เลยนะครับ มาดูไดสตาร์ทไดสตาร์ทดีครับเขียวเลย มาดูไดชาร์จกันหน่อย ไดชาร์จตกแดงแบบนี้นะครับ แดงแบบนี้นะฮะไม่อยู่ใน range เขียวนะครับ ทั้ง before และ after นะฮะ ให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ชาร์จน้อยมากเลยนะฮะ ตัวตัวบนนี่ยังไม่ได้เปิดโหลดนะฮะ หมายถึงว่ายังไม่ได้เปิดแอร์ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ อยู่แค่นี้เอง โดยปกติเขาจะเขียวตรงกลางหรือไม่ก็ขึ้นมาข้างบนนะฮะ ตอนนี้ตกไปแดงเลยเสียแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนไดชาร์จใหม่ครับ มาดูหลังจากที่เราเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ เป็นไดชาร์จ ใหม่ rebuild นะครับ อันนี้คือไดชาร์จเดิมนะครับ ไดชาร์จเก่านะ ไดชาร์จใหม่ rebuild หมายความว่าไงครับ เป็น ไดชาร์จที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ จากของแท้นะฮะ ก็คือเอาของแท้เนี่ยมาทำแก้ไข ให้กลับมาชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งคือใหม่ไต้หวันนะครับ ก็จะมีราคาแพงกว่าใหม่ rebuild นะครับ และอีกประเภทหนึ่งคือแท้เลยใหม่แท้เบิกห้างเลยนะครับ มีสามรุ่นให้เลือกนะครับ อย่างที่เราใช้เครื่องทดสอบนะครับ นี่ฮะตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปนะฮะ นี่ครับสีเงินเงินแบบนี้นะครับ หรือสีบอลบอลเนี่ยเครื่องทดสอบนะครับ เชื่อมต่อกับ ตัวสแกนอยู่นะครับ มาดูนะฮะ แบตเตอรี่ดีเหมือนเดิมนะครับ มาดูไดสตาร์ทเขียวแล้วนะครับ จากไดชาร์จที่เป็นสีแดงเป็นสีเขียว มาดูว่านี่ฮะก่อนเปิดโหลดนะครับ แล้วก็หลังเปิดโหลดนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้อยู่ใน range สีเขียวแล้วครับ ตอนที่ยังไม่มีโหลด สิบสามจุดหกแปด หลังจากเปิด โหลด โหลดคืออะไรฮะ โหลดคือภาระนะครับของไดชาร์จที่จะปั่นชดเชยระบบไฟเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็น เนี่ย สิบสามจุดสี่ แปด นะฮะ โหลดในที่นี้คือ พัดลมนะครับ พัดลม แอร์นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะฮะ ที่เป็นโหลดภาระของไดชาร์จที่จะต้องปั่นไฟเข้าไปทดแทนหลังจากมีการเรียกใช้ระบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ใครที่เจอปัญหาระบบไฟมาหาน้าได้ครับ